สวัสดีท่านผู้ชม หินทรายปูนพร้อมนะฮะ อ่า ทุกอย่างพร้อมแล้วท่านผู้ชม นะครับ สถานที่ก็พร้อมเหลือวายเมทนะฮะ อ่า ผมได้เอาทรายเข้าไปปรับดินนะทุกท่านให้เสมอกัน อ่า ซึ่งตอนแรกเนี่ยตรงนี้มันดูเตี้ยๆไปเนาะ ก็เลยปรับเสมอกันแล้วตอนนี้นะครับ พร้อมเทนะฮะ ในอนาคตนะทุกท่าน อ่า ถ้าสมมุติว่าโครงสร้างตัวนี้มันพังนะ แต่กว่ามันจะพังนานมาก อ่า ไอ้ที่ก่อไฟแบบนี้เนี่ย ส่วนใหญ่มอดหรือว่าปลวกเนี่ย มันไม่ค่อยกินนะ ไม้พวกเนี้ยมันไม่ค่อยกินนะ เพราะมันเหม็นควันไฟพี่น้องเอ้ย เออ เพราะฉะนั้นเนี่ย ยากยากเผลอๆอาจจะตายก่อนนะ กว่ามันจะพัง อ่ะ ก็จะมาทำวายเมทนะทุกท่าน งบประหยัดนะ อ่า งบประหยัดนะทุกท่าน วายเมทที่ผมจะทำเนี่ย ผมก็เอาไม้ไผ่มาจากบ้านพี่สาวนะทุกท่านเพื่อเอามาทำวายเมทนะครับ เนื่องจากงบของผมเนี่ยอาจไม่เยอะเท่าไหร่นะทุกท่าน ผมก็เลยใช้วายเมทบ้านบ้านเรานี่แหละนะ อ่า เดี๋ยวจะ เดี๋ยวเราจะตัดแค่ท่อนหนึ่งก่อน ต้นหนึ่งก่อน เพราะว่าถ้าตัดสองต้นเนี่ยน่าจะเหลือ วันนั้นผมตัดสองสามต้นนี่แหละนะครับ แต่ว่ามันเป็นต้นสั้นๆนะฮะ อันนี้นี่ยาว นี่เท่าถ้าเปรียบเทียบกับวันนั้นเนี่ย น่าจะประมาณสามต้นนะ เท่ากับต้นเดียวนี่ อ่ะ มันยาว เดี๋ยวผมจะเอาเก็บอันนึงแล้วกัน อืม เดี๋ยวเก็บอันยาวไว้ อันสั้น โอ้ มีดคมมากเลย เฮ้ย วางลงไป วางลงไปชับเดียวมันขาดเลย คือผมมีนวัตกรรมใหม่นะท่านก็คือผมเอากระดาษทรายแบบเบอร์ศูนย์นะ เบอร์หยาบ เบอร์หยาบมาขัดนะ โดยการใช้ลูกหมู อันที่ผู้ใหญ่ใจดีส่งมานั่นแหละนะ ผมก็เลยลองเอามาขัดดู ผลปรากฏว่ามันคมมากเลยทุกท่านนะครับ มันขัด มันขัดได้สวยมากเลย ดูดิคมมากเลย ตัดตรงนี้มันยังเข้าเลย โอ้โห คมมากเลย โอ้ คมแบบนี้น่ากลัว เดี๋ยวเอาไม้ไผ่อันยาวๆเนี่ยเอาไว้สอยมะพร้าวดีกว่า เนาะ อันยาวๆนี่เก็บไว้สอยมะพร้าวดีกว่า แต่ว่ามันหนักมากเลยนะ มันจะไหวหรือเปล่า เดี๋ยวรอให้มันแห้งก่อนเนาะ เอาไว้สอยมะพร้าว หนักมากเลย เดี๋ยวตัดเอาต้นลำหนึ่งก่อน ลำหนึ่งนี้น่าน่าจะพอนะ เดี๋ยวผมจะวัดก่อน วัดขนาด หนึ่ง สอง ตรงนี้ เลื่อยก็คมนะทุกท่าน เพราะว่าผมซื้อที่รับเลื่อยมา ปกติมันตัดไม้ไผ่ไม่ขาดนะเนี่ยไอ้เลื่อยเล็กนี่ มาวันนี้ขาดเฉยเลย อืม โอ้เลื่อยก็คมมีดพร้าก็คม แจ๋วเลยงานนี้ นี่ทุกท่าน รับมีดมาแบบสดๆร้อนๆ โดยการเอากระดาษทรายหยาบใส่ลูกหมู มันเป็นใบขัด ใบขัดเหล็กโดยเฉพาะเลย ผมก็เลยลองใช้ดู ผลปรากฏว่าคมมากเลย ต้องระวังนะทุกท่าน เดี๋ยว อืม ตัดไวเมตร พอเราตัดได้แบบนี้แล้วเราก็ทำแบบนี้นะท่าน นี่ อืม นี่ มีดพร้าคมๆแบบนี้ระวังอย่าโดนดินนะฮะ ถ้ามันโดนหินหรือว่าดินเนี่ยมันจะความคมมันจะหาย